สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนัทในวิชาดนตรีค่ะ เด็กๆ คะในสัปดาห์นี้เราจะต้องมาฝึกเล่นดนตรีคีย์บอร์ดกันแล้วนะคะ เด็กๆ เตรียมเครื่องดนตรีกับโหลดแอปไว้หรือยังคะ ถ้าเตรียมแล้วนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราไปอ่านโน้ตกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะเริ่มเล่นโน้ตตัวโดกันค่ะเด็กๆ โน้ตที่เด็กๆเห็นนั่นคือตัวโดนะคะ และสัญลักษณ์โน้ตคือ whole note หรือว่าตัวกลมค่ะ จะมีทั้งหมด สี่ จังหวะด้วยกัน เราจะใช้นิ้วโป้งกดลงไปที่แป้นคีย์บอร์ด แล้วนับ หนึ่งถึงสี่ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยกมือแล้วกด หนึ่ง สอง สาม สี่ เด็กๆลองไปฝึกกันดูค่ะ เด็กๆเตรียมนับนะคะ โด สอง สาม สี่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  เด็กๆลองฝึกเล่นและร้องโน้ตตามไปด้วยค่ะ
เด็กๆลองฝึกซ้อมดูนะคะสำหรับเด็กคนไหนที่เล่นได้แล้วก็อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูนัทได้ดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ